รถถัง T-62 ถือเป็นหนึ่งในตำนานของวงการยุทโธปกรณ์ทางทหารที่มีความโดดเด่นในด้านความแข็งแกร่ง ความเชื่อถือได้ และพลังการรบที่เหนือชั้นรถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบโดยสหภาพโซเวียตเพื่อพัฒนาและต่อยอดจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง T-55 โดยมีเป้าหมายให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามจากรถถังรุ่นใหม่ของฝ่ายตะวันตกในช่วงสงครามเย็น T-62 ถูกเปิดตัวในปีค.ศ. 0.1961 และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านอาวุธยุทโธภัณฑ์ของโซเวียต ด้วยการใช้ปืนใหญ่ขนาด 115 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นลำกล้องเรียบรุ่นแรกในโลกที่ใช้กับรถถังหลัก นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวคิดการรบทางรถถังยุคใหม่ การออกแบบของ T-62 เน้นความสมดุลระหว่างการป้องกัน การเคลื่อนที่และพลังการยิงตัวรถมีเกราะหนาแน่นที่สามารถทนต่อการโจมตีของกระสุนเจาะเกราะจากฝ่ายศัตรูได้อย่างดี ตัวถังทำจากเหล็กหล่อคุณภาพสูงที่ให้ความแข็งแรงและลดแรงกระแทกในสนามรบ ห้องควบคุมได้รับการจัดวางอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้พลขับสามารถมองเห็นและควบคุมได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาวะสงครามที่ยากลำบากระบบกันสะเทือนของรถถัง T-62 ใช้แบบ torsion bar ที่ให้ความนุ่มนวลและสามารถเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ขรุขระได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หิมะทะเลทรายหรือภูเขา จุดเด่นของ T-62 คือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 115 มิลลิเมตร รุ่น U5TS ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำและรุนแรง การใช้ลำกล้องเรียบทำให้กระสุนมีความเร็วต้นสูงกว่าปืนแบบลำกล้องเกลียวทั่วไป และสามารถเจาะเกราะของรถถังตะวันตกอย่าง M60 หรือ Leopard ได้อย่างมีประสิทธิภาพพลปืนสามารถเล็งและยิงได้รวดเร็วโดยใช้ระบบเล็งแบบกล้องโทรทัศน์ TSH2B41 ซึ่งในยุคนั้นถือว่าทันสมัยมาก ภายในรถถัง T-62 ประกอบด้วยลูกเรือ 4 นายได้แก่พลขับพลปืนผู้บรรจุกระสุนและผู้บังคับการรถถังแต่ละตำแหน่งถูกออกแบบให้ทำงานประสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องเครื่องของรถถังติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล V55 แบบ 12 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 580 แรงม้าทำให้รถสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดราว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและสามารถวิ่งในสภาพภูมิประเทศยากลำบากได้โดยไม่ลดประสิทธิภาพลงมาก แม้ว่า T-62 จะออกแบบในยุค 1960 แต่รถถังรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ เช่นรัสเซีย อิหร่าน เกาหลีเหนือ และอียิปต์มีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงใหม่ เกราะเสริมระบบตรวจจับกลางคืน และเครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงขึ้น รุ่นปรับปรุงเช่น T62M และ T62MV ถูกพัฒนาให้สามารถต่อกรกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบเอราเพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันกระสุนเจาะเกราะแบบฮีท ในประวัติศาสตร์การรบ T-62 ได้เข้าร่วมในหลายสมรภูมิสำคัญ เช่นสงครามอาหรับอิสราเอล สงครามอัฟกานิสถาน สงครามอิรักอิหร่าน และแม้แต่การสู้รบในยูเครนปัจจุบัน รถถังรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความทนทาน ความง่ายในการบำรุงรักษาและความสามารถในการปรับตัวในทุกสนามรบ แม้จะเผชิญกับเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า แต่ T-62 ก็ยังคงสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในบทบาทสนับสนุน อีกหนึ่งจุดแข็งของ T-62 คือโครงสร้างภายในที่เรียบง่ายและทนทานต่อสภาพแวดล้อมสุดขั้ว ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิต่ำในไซบีเรียหรือทะเลทรายร้อนแรงในตะวันออกกลาง เครื่องยนต์และระบบส่งกำลังสามารถทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องใช้การบำรุงรักษาซับซ้อน ทำให้ประเทศที่มีทรัพยากรจำกัดสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า 50 ปี T-62 ยังเป็นรถถังที่หลายประเทศเลือกใช้เพราะต้นทุนต่ำและความคุ้มค่าในการรบเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ที่มีราคาสูงกว่า ในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีรถถัง T-62 เป็นก้าวสำคัญของยุทธศาสตร์โซเวียตที่ต้องการสร้างความเหนือชั้นทางทหารเหนือประเทศตะวันตก การเลือกใช้ปืนลำกล้องเรียบถือเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงแนวคิดที่มีผลต่อการออกแบบรถถังรุ่นต่อมาอย่าง T-64 T-72 และ T-80 ซึ่งได้รับอิทธิพลโดยตรงจากระบบการยิงและการออกแบบของ T-62 ในยุคปัจจุบัน T-62 ยังคงถูกปรับปรุงเพื่อนำกลับมาใช้ในภารกิจทางยุทธศาสตร์ของหลายประเทศ เช่นรัสเซียที่นำ T-62 รุ่นปรับปรุงกลับมาใช้ในยูเครน พร้อมติดตั้งระบบเลเซอร์ใหม่กล้องอินฟราเรดและระบบสื่อสารดิจิทัล การฟื้นฟูรถถังรุ่นเก่าเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นขององค์การออกแบบที่ล้ำหน้าในยุคนั้น และยังพิสูจน์ให้เห็นว่ารถถังที่ถูกสร้างขึ้นกว่า 60 ปีก่อนยังสามารถตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้ T-62 ยังมี